ลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยนะครับว่าร้านเราเนี่ยครับพยายามที่จะดูแลลูกค้าทุกคนแบบดีที่สุดเสมอครับผมเสมือนกับเป็นคนในครอบครัวเลยครับ ผมชื่อเฟรมนะครับมาจากร้าน Grain Cafe ดอท ซี เอ็น เอ็กซ์ ครับผมร้าน Grain นะครับถูกตั้งขึ้นมาจากความหวังดีครับผมของผู้ก่อตั้งครับทั้งสี่คน พวกเขาเนี่ยมีความมุ่งหมายที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าเป็นการตอบแทนครับเหมือนเป็นการขอบคุณลูกค้าครับเพื่อที่จะกลับมาอุดหนุนของเราซ้ำแล้วซ้ำอีกครับผม ถ้าเกิดพูดถึงโควิดใช่ไหมครับ บอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยร้านนี้ก็คือไปไม่เป็นเหมือนกันครับ ช่วงแรกแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนครับเน้นโดยที่ให้เป็นการแบบ รับส่งขนมหรือว่าเครื่องดื่มแบบมีระยะห่างครับถัดมาปุ๊บเราก็จะ ส่งเสริมในแง่ของ Delivery มากขึ้นครับผมมาตรการในการรองรับของเราเนี่ยก็จะคือ ทำความสะอาดบ่อยขึ้นครับผมแล้วก็มีจุดบริการแอลกอฮอล์มากขึ้น แล้วเราก็จะเช็ดโต๊ะหรือว่าจะ เช็ดทุกอย่างเรียกว่าเกือบทุกร้านเลยครับผมทางร้านเนี่ยด้วยแอลกอฮอล์หรือแบบว่าอ่าเป็นการฆ่าเชื้อหรือแม้กระทั่งให้ บริษัทที่เขาอ่าเชี่ยวชาญด้านการทำความสะอาดนะครับเข้ามาจัดการตรงนี้ด้วยครับผม ผมมั่นใจสินค้าตัวนี้นะครับเพราะว่าในโรงพยาบาลเขาก็ใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วครับผมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทางโรงพยาบาลเลือกใช้ผมมั่นใจว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าครับ ก็ ลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยนะครับว่าร้านเราเนี่ยครับ พยายามที่จะดูแลลูกค้าทุกคนแบบดีที่สุดเสมอครับผมเสมือนกับเป็นหนึ่งในคนในครอบครัวเลยครับ เราพร้อมที่จะ ต้อนรับลูกค้าพร้อมที่จะบริการลูกค้าเสมอครับผม หรือว่าแม้กระทั่งลูกค้าที่จะ อยากได้แบบไหนหรือว่าต้องการอะไรสามารถบอกพนักงานได้ครับหรือว่าบอกเราก็ได้ครับผมเราพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ทันตลอดครับผม